เป็นหมูกรอบทอดซีอิ๊วนะครับ ดู texture และการตกแต่งนะครับ
มือก็ที่อยู่นะ
เขามีใบอัญชันมาให้ด้วยนะนี่
ไป
ให้ดูปลาเผากันนะครับ ตอนนี้เป็นปลาช่อนนะโอ้โหขนาดใหญ่มากนะ น่าจะประมาณโลกว่าๆนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทาง VinTer Story วันนี้ป๊าป๊าเด็กแล้วก็ครอบครัว
สวัสดีครับ
VinTer Story มาที่ร้านครัวร่มไม้ปลาเผาอู่ทองนะครับผมครัวร่มไม้ปลาเผาพูดดิ
ขอล่ม หูล่มไม้ฟ้าเถา
เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวดูน้องมาวินนะครับ จะร้องเพลงโกโกวาให้เพื่อนๆฟังนะครับอ่ะร้องเลยลูก
โกโก วาเนียชื่อนีดา
เอาดังๆเลย โกโกวา
โก โก วาที่หนูอยากใส่โกโกวาเนียชื่อนีดา
วันนี้เรามากินข้าวกันที่อู่ทองก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูอาหารกันว่าวันนี้เราสั่งอะไรไปบ้างนะ สั่งไปหลายอย่างเหมือนกันนะครับ ฝากติดตามชมนะครับ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกับน้องทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้จานแรกมาแล้วนะครับ เป็นหมูกรอบทอดซีอิ๊วนะครับ ดู texture และการตกแต่งนะครับ
มือก็ที่อยู่นะ
เขามีใบอัญชันมาให้ด้วยนะ
ไปอันชัน
นี่แล้วเดี๋ยวมาดูข้าวนะ นี่ดูข้าวที่นี่นะครับ เขามีข้าวผสมอัญชันมาด้วยนะ ไม่ธรรมดานะครับผม ตอนนี้ที่มานะครับ เป็นต้มแซ่บกระดูกอ่อนทีนี้เนี่ย
จ้า
ด้วยความที่เราก็มีลูกนะ เราก็บอกเขาแยกพริกมาให้นี่เขาก็แยกมาให้ มีทั้งแบบ พริกแห้งแล้วก็พริกสดแยกมาให้ ของน้องมาวินก็กินได้เลยเพราะว่า เราแยกซุปมาให้แล้ว นะ เด็กๆสามารถที่จะซดน้ำซุปได้ เดี๋ยวน้องมาวินจะชิมนะครับ
ชิมก่อน
ชิมก่อนเลยนะครับ พี่มาเตอร์ พี่มาเตอร์นะครับ
ได้อยู่
ได้อยู่ไหมพี่มาเตอร์ครับ
ไม่เผ็ดเลย
นี่ก็ประเด่นก็จะชิมบ้างละ
ไม่เผ็ดเลยมอเตอร์
นี่ โอ้โหมาแบบ เป็นหม้อไฟ ร้อนๆเลยนะเดี๋ยวประเด่นก็จะปรุง พริกเพิ่มเข้าไปด้วยตัวเองเลยนะ เราก็ใส่พริกเข้าไปสักหน่อย ชุบ นี่แล้วก็เราก็ใส่พริกแห้งเข้าไปนี่เดี๋ยวชิมก่อนว่าเป็นไงบ้าง โอเคนะ
กาตะโกมังกะลี
รสชาติดีนะครับเพื่อนๆ คือเขาจะไม่ได้แบบ เปรี้ยวโดดเค็มหวานอะไรแต่แบบมันกลมกล่อม นี่เราใส่น้ำปลาเข้าไปสักนิดนึงอ่ะเดี๋ยวลองชิมใหม่
ป้าไม่มีเงินแล้ว
โอ้ยอร่อยอร่อยอร่อย หอม
ป้าบอกไม่มีเงินแล้ว
คล่องคอเลย มา นี้ปีกไก่ทอด สั่งมาให้น้องๆกินนะครับนี่น้องมาเตอร์แล้วน้องมาวินเขาก็ทุกๆจานนะถ้าสังเกตนะ เขามีอัญชันมาด้วยตลอดเลย แล้วเขาก็มีพวกน้ำจิ้มมาให้ด้วย
หวัดดีเพื่อนเพื่อน
นี่ เดี๋ยวใครชิมไก่แล้วบอกให้หน่อยนะว่า
หวัด ดีเพื่อนเพื่อ
อร่อยไหม
น
ประเด็นยังไม่ได้ชิมเลยนะครับหมูกรอบทอดซีอิ๊วเดี๋ยวลองหน่อยลองหลายชิ้นเลยเว้ย ดูความน่ากินนี่เพื่อนๆ ฟังเสียงเลย กรอบครับ เฮ้ยอร่อยอร่อย จะบอกว่าร้านนี้ไม่ธรรมดาตรงไหนรู้ไหมคือเขาออกรายการครัวคุณต๋อยด้วยนะครับผม เป็นร้านหนึ่งที่อยู่ใน อู่ทองจังหวัดสุพรรณ เพื่อนๆเดี๋ยว ให้ดูปลาเผานี้เป็นปลาช่อนนะโอ้โหขนาดใหญ่มากนะน่าจะประมาณโลกว่าๆนะครับ แล้วก็มีน้ำพริกมาให้นะ มีน้ำจิ้มมาให้4แบบนะครับนี่แบบที่1แบบที่2แบบที่3แล้วก็แบบที่4แล้วก็มีมะเขือยาวเผามาให้ แล้วก็มีผักมาให้ด้วย หน้าตาน่ากินมาก ลองปลาช่อนเผากัน เดี๋ยวน้องมาวินบอกว่าอยากขอกินก่อนเลยนะคนแรกของบ้านเลยนะน้องมาวินอ่ะ
เฮ้ยได้กินด้วยกินด้วย
ลอง อ่ะน้องมาเตอร์ลองมาเตอร์มาลองเลยครับ ลำดับถัดไปนะป้าเด่นนะจะชิม ปลาช่อนเผาอะนะ แล้วป้าเด่นเนี่ยชอบ น้ำจิ้มนี้ว่ะ เป็นน้ำพริกแมงดาเดี๋ยวลองดิ ชอบชอบชอบนี่แบบนี้ น่าจะอร่อย แล้วเขาก็แบบให้ผักเผือกมาไม่อั้นกันเลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวลองอันดับแรกลองน้ำพริกที่เป็น แมงดาก่อนนะ
น้องพี่แมงดาคืออะไร
อร่อย
แมลง
น้ำพริกแมงดาอร่อย
ไม่ใช่แมลง
อัน
ไม่แมงดา
นี้เป็นเหมือนแบบ คล้ายๆน้ำจิ้มแบบเต้าเจี้ยวอ่ะจิ้มแบบเต้าเจี้ยว อ่ะเดี๋ยวลองดู อันนี้ก็ดีออกหวานๆ ข้าวสีฟ้า ปลาเผาอร่อยดีครับนี่แล้วก็ อันนี้เป็นแบบน้ำจิ้ม ซีฟู้ด นะผมก็ลองกินกับน้ำจิ้มหลายๆแบบดูนะว่าแบบอร่อยอันไหนอร่อย น้ำจิ้มดีหมดเลยเพื่อนๆ แล้วปลาสดและตัวใหญ่มากกินมา 3-4 อย่างอร่อยใช้ได้หมดเลย อาหารที่สุพรรณนะที่เขาทำนะที่ผมสังเกตนะ ส่วนใหญ่นะครับจานจะค่อนข้างใหญ่ นะจานแบบมาจุกๆเลยมากันกินกันได้หลายคนเลยเนี่ยแต่บ้านเรามากัน4คนก็แบบกินโอ้โห จุกไหมลูก
ไม่จุก
ยังไม่จุกนะมาสเตอร์บอกว่า กินได้อีกมาสเตอร์กินได้อีก เมื่อกี้กล้องมองไม่เห็นน้องมาสเตอร์เลย น้องมาสเตอร์นั่งอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ช่วงนี้น้องมาสเตอร์แบบเริ่มอ้วนกลับมาอ้วนเหมือนเดิมแล้วนะแล้วทุกคนตอนนี้สูงหมดเพราะว่าน้องมาวินนะเมื่อก่อนกางเกงต้องพับขาตอนนี้ไม่ต้องพับขาแล้วขาลอยด้วยอร่อยไหมลูกปีกไก่ น้องมาวินบอกว่าอร่อยนะเมื่อกี้น้องมาสเตอร์เติมข้าวไปแล้วแสดงว่าอร่อยจริงนะครับผมเมื่อกี้น้องมาวินบอกว่าไก่เสียงกรอบมากเลยเดี๋ยวป้าปาเด่นจะลองชิมไก่ดูนะว่าอร่อยจริงป่ะ
กรอบจริงหรือเปล่า
ไก่เขาทอดมา กรอบนอกนุ่มในใช่ไหม แล้วแบบ เหมือนว่า ตัว หนังอ่ะ เขาจะไม่ได้ทำแบบเค็มมาก นะก็เป็นไก่ทอดเกลืออร่อย ทอดมาแห้งนะ ไม่มีเลือดไม่มีอะไรติดเลย ดีดีดอกอัญชันมันกินได้ไหมเดี๋ยวเราลองกินดูดีว่ามันกินได้เปล่า
ถ้าเป็นไก่
ดอกอัญชันนะปลาดิ่นกินดอกอัญชันเข้าไปด้วย
ขามันมาใช่ไหมขามัน
ตัวปลาเด่นกินดอกอัญชันเข้าไป กินได้นะ เขาทอดมันมีรสชาติด้วย
มีรสชาติด้วย
พอละ น้องมาวินรู้ไหมว่าเนื้อปลาส่วนไหนที่อร่อยที่สุดจะบอกให้ ตรงแก้มนี่เอง ไหนลองดูดิว่ามันมีไหมตัวนี้มีแก้มไหมครับ
มีดิ
โอ้โหนี่ไงมาวินนี่เนื้อมันอยู่ตรงแก้มนี่มั้ย มันจะแน่นเนื้อแน่นมากนี่ตรงแก้มมันนี่ ดู นี่ไงประเด็นแควกออกมาแล้วนี่ตรงนี้คือเนื้อของแก้ม
ขอแก้หน่อย
ลองไหม
ลองดิ
เอาสิ ปึ๊บเป็นไง
อร่อย
เนื้อแน่นเลยใช่ไหม เนื้อตรงแก้มจะแน่นมากเพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันหายใจมันมีเหงือกอยู่ตรงนี้แล้วมันออกกำลังกายบ่อยมันก็เลยทำให้เนื้อส่วนนี้มันแข็งรู้ว่าปลามันหายใจตรงไหนรู้ไหมลูกปลามีจมูกไหม
จะทางเหงือก
ถูกต้องโหโคตรเก่งมาสเตอร์เก่งว่ะ
ปลาใส่ใจทางเหงือกใช่ไหม
หายใจทางเหงือกใช่ครับ อ่ะขอสักหนึ่งบทเพลงครับลองให้เพื่อนๆฟังหน่อยเร็ว
แต่พี่ไม่มีลูกมีตา มีกันนี่กตาว่าเราน่ไม่มีลูก
เออ
ที่จะไม่โอ้
เออ ร้องดีจังร้องเพราะจังนี่ อันนี้เป็นจานสุดท้ายละ
มามึงก็ทำได้
ของที่เรามากินวันนี้ นะครับเป็นปลาหมึกยัดไส้แล้วก็โอ้มีราดซอสมะเขือเทศมาด้วยเพิ่งเคยเห็นว่ามันเป็นแบบนี้นะเนี่ย
ทำไม่ได้
นี่นะครับ จานใหญ่นะครับหมึกตัวใหญ่มากเลยนะครับเดี๋ยวลองชิม ปลาหมึกยัดไส้หน่อยนะคือเราก็เพิ่งเคยเห็นนะลักษณะแบบนี้อ่ะหนึ่งตัวกันไปเลยทีเดียวนะครับมาเป็นซอสแบบนี้กินกับนี่ น้ำจิ้มซีฟู้ดเดี๋ยวลองชิมหน่อยว่ารสชาติจะออกมาเป็นอย่างไรกันบ้าง มันคล้ายๆว่า เวลาเรากินต้มปลาหมึกยัดไส้ แล้ว เราต้มเสร็จแล้วเราตักเฉพาะปลาหมึก ออกมาใช่ป่ะแล้วก็ราดด้วยซอสมะเขือเทศ แล้วก็เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดราด อารมณ์ประมาณนั้นก็แปลกๆดี กินเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเช็คบิลมาเมื่อกี้ 1,170 บาทนะปลาตัวใหญ่นี่ก็400นะที่แพงสุดนอกนั้นก็ราคาไม่แพงเลยนะครับนี่แล้วเขามีแถมขนมมาให้ด้วยนี่แถมขนมและแจกแมสด้วยนะฮะแมสเขาก็จะเป็นเลยครัวเขียนว่าครัวร่มไม้เลย นะแจกแมสมาอีกหลายอันเลยนะครับ แล้วก็มี อะไรอีก มีผ้าเย็นมาให้อีกนี่นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ผ่านมาแถวจังหวัดสุพรรณบุรีนะถ้าจะมาเที่ยวแถว อำเภออู่ทองก็แวะมาได้เลยนะฮะมากินที่ร้านนี้นะฮะครัวร่มไม้ปลาเผาอู่ทองนะครับผม เราก็ กินเรียบร้อยแล้ว ฝากติดตามชม VinTer Story ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย